สำหรับคนไทยที่อาศัยอยู่ในสิงคโปร์การมาถึงของนายกรัฐมนตรีและนายกอนุทินชาญวีรกุลช่วยให้คนไทยในต่างแดนเห็นถึงความสำคัญของการร่วมมือและการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจอาหารและสุขภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการพัฒนาที่ยั่งยืนและปลอดภัยในยุคปัจจุบัน ในการประชุมที่จัดขึ้นในโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลสิงคโปร์ณช่วงเวลา 17:30 น.ที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีเกี่ยวกับการสร้างความมั่นคงและความร่วมมือในเพื่อนที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการสร้างความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนทั่วโลกผ่านการจัดงาน Set Government Roadshow 2025 นายกรัฐมนตรีถึงความสำคัญของการรักษาสถานการณ์โดยยึดประโยชน์ของชาติการรักษาอธิปไตยและบูรณภาพของประเทศไทย ซึ่งเป็นศูนย์กลางของอาเซียนการร่วมมือและการสร้างความมั่นคงในเพื่อนที่ถูกต้องจะช่วยให้ภูมิภาคเหล่านั้นมีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและสามารถเป็นผู้นำในการสร้างความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนทั่วโลก นอกจากนี้การลงนามบันทึกความร่วมมือด้านการค้าข้าวซึ่งไทยจะจัดสรรข้าวสำรองจำนวน 100,000 ตันให้แก่สิงคโปร์เพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินหรือวิกฤตอาหารในอนาคตการส่งออกข้าวในลักษณะสำรองไม่เพียงแต่เป็นการส่งออกข้าวเพื่อการเก็บคลังแต่ยังเป็นการส่งเสริมให้สิงคโปร์นำเข้าข้าวและอาหารแปรรูปจากไทยเพื่อการบริโภคจริงซึ่งจะเป็นการต่อยอดความร่วมมือด้าน Food Security ให้เข้มแข็งและยั่งยืนยิ่งขึ้น นายกรัฐมนตรียังถึงความสำคัญของการดูแลสิทธิประโยชน์ของคนไทยในต่างแดนและการสร้างโอกาสให้ทุกท่านมีชีวิตที่มั่นคงและปลอดภัยซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับบ้านเกิดของเรา ในช่วงท้ายผู้เข้าร่วมกิจกรรมจึงมีโอกาสได้รับความสุขภาพแข็งแรงความสำเร็จในหน้าที่การงานและความมิตรภาพระหว่างประเทศไทยกับสิงคโปร์ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนทั้งสองประเทศมีประโยชน์อย่างมาก